เฮ็ดให้มึงถ่ายรูปเก็บไว้เลย ถ่ายเป็นส่วน
สวัสดีค่ะลาววันจันทร์นะคะ ตรงกับวันที่เจ็ดนะคะ เนาะยายเนาะตรงกับวันที่เจ็ดเนาะ โอ้ยงวดที่ผ่านมานะคะสี่สี่สี่ห้าเนาะ เลขเด่นเขาบ่ยายเสียดายเนาะยายยายให้ห้าห้าแม่นเนาะ
เอ้ยให้ศูนย์ศูนย์กับเก้าเก้า
โอ้ยยายให้เก่าเก่าโอ้ยยายว่าเลขจะมามาเบิ่นนะคะท่านผู้ชมมาเบิ่นดีแต่ว่ายายบ่ได้จับเนาะ
กับศูนย์ศูนย์
สี่สี่ยายจับตัวอื่นน่ะ โอ้ยน่าเสียดายแท้คุณยายจับไปนี่งวดวันจันทร์
บอสิจับอยู่เขียนแต่สูตรไว้
โอ้จับเดี๋ยวนี้บอกเอออาสนะโอเค รอแป๊บหนึ่งนะคะ
รอก่อน
ได้แล้วบ่ยาย
ได้แล้ว
มั่นใจบ่ยายงวดเนี่ย
มั่นใจเอางวดนี้ล่ะ บามาสองงวดสามงวดแล้ว
มั่นใจบ่ยาย
เอาตรงๆมั่นใจ
มั่นใจเด้อท่านผู้ชมยายว่า
มั่นใจละ